เกลุนาใส่วัตถุดิบลงไปด้วยเออใช้สมุนไพรอันนี้สองชิ้นทำการผสมหลังจากผสมเสร็จจนกว่าจะเสร็จรอสักหน่อยนะ ปรุงยาเสร็จสิ้นได้นับยารักษาพิเศษมาแล้วจ้าภายในรสเบบนี้มียายแก่นอดปรุงยาที่จะช่วยปรุงยารักษาโดยการใส่สมุนไพรลงไปในหม้อต้มนี้แต่เว่า เรื่องราวของยายแก่นักปุุงยาภายในเกมนั้นไม่ได้เปิดเผยโดยละเอียดนักไม่ว่าจัดทั้งหน้าตาหรือว่าครอบครัวก็ตามสำหรับเรื่องเพย์เยอร์ที่รู้เกี่ยวกับตัวยายแก่นั้นมีอยู่สองข้อข้อแรก คือเรื่องที่เธอเคยทำงานอยู่ในพระราชวังเป็นปรมาจารย์นักปรุงยาที่โด่งดังข้อสองคือเรื่องที่เธออาศัยอยู่ในป่านอกหมู่บ้านที่สามารถเก็บสมุนไพรคุณภาพดีได้ที่นี่เองเหรอบ้านของยายแก่นักปรุงยา หลายวันก่อนหน้านี้ถึงจะบอกว่าอาชีพที่เราสามารถทำได้มันมีอะไรที่เราสามารถเรียนรู้ได้ในหมู่บ้านนี้กันล่ะแถมที่บ้านก็ไม่ได้มั่งคั้งถึงขนาดที่ว่าสามารถส่งเราไปเรียนโรงเรียนได้ด้วยสิเครื่องป้องกันนี้ดูสภาพดีใช้ได้เลยนะ ร้านขายอาวุธฝั่งนูน้นมีของดีขายด้วยล่ะในร้านพวกนี้สิ่งที่จะเรียนรู้ได้ก็มีแค่วิธีการขายหรือไม่ก็วิธีดูแลสินค้าเท่านั้นเองด้วยถ้าให้เทียบกับเมืองหลวงเรื่องพวกนี้ก็ใช่ว่าจะเก่งกว่าด้วยสิ อาชีพที่สามารถเลี้งตนเองได้ภายในโลกใบนี้ก็คือนักดาบนักเวทเฮดเลอร์นักปุงยาจริงด้วยมีไยแก่นักปุงยาที่อาศัยอยู่นอกหมู่บ้านนี่ในโลกใบนี้มีไอเทมที่เรียกว่า ยารักษาอยู่แถนเป็นได้ทถึงยาที่รักษาแบาดแผลเออจะใช้วิธีนำสมุนไพรมาผสมผสานกันเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ต่างรูปแบบออกมาก็ได้หมายความว่าในโลกใบนี้มีอาชีพที่เรียกว่าปรมาจารย์รักปุ่งยายอยู่ แถมยายแก่นักปุงยาที่มีชื่อเสียงโด่งดังคนนั้นดูเหมือนว่าหลังจาก,กเกษียณแล้วจะทำงานอดีเล็กปรุงยาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ด้วยและในช่วงกลางของเกมก็จะมีอีเวนท์ที่ทำให้รู้จักยายแก่คนนี้ มื่อกลับมาที่หมู่บ้านแล้วว่าไปย่ยนบ้านของยายแก่ผู้นี้จะได้รับไอเทมเป็นหม้อเวทมนต์ใช้สมุนไพรลงไปในหม้อส่งต่อยายแก่ทำการปรุงยาแล้วก็จะได้รับยาฟื้นฟูที่อยู่ในหม้อเย้จะบอกว่าตัวเอง เป็นคนทําก็ไม่ได้เพราะยายแก่เป็นคนทําให้จึงจะพูดแลาวไปหน่อยแต่ก็มีบางคนที่บอกไม่ต้องอุตส่าห์กลับมาที่หมู่บ้านเอเมะเพื่อไปเอาไอเทมที่แสนสะสดวกที่มีประกาศออกมาก็ได้อยู่ด้วย <c oughs> ขอบคุณสําหรับความเอาใจใส่ ในตอนที่กลับไปยังหมู่บ้านเพื่อไปรับม่อเวทมนในตอนที่เรายังคิดว่าลอล่ายังเป็นนางเอกอยู่นั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ลอล่าค่อยๆลือนหายไปเป็นอากาศลูคัสยินดีต้อนรับกลับยังไงก็ตามฉันจะต้อง เป็นลูกศิษย์ของยายแก่นักปรุงยาให้ได้เลยฮึจากนั้นก็เป็นปรมาจารย์นักปรุงยา